ยูนิฟมินิซีรีย์คอนเทสต์ตอนมันผักมาก
สวัสดีครับ ผมหมูชยนพ บุญประกอบครับ ผู้กำกับ Suckseed ห่วยขั้นเทพครับ อร่อยครับ ผมเป็นคนชอบกินผักมากครับ กินมาตั้งแต่เด็กครับ ผักที่คนอื่นชอบกินเหลือครับ แล้วผมก็จะเขี่ยกลับมากินในจานผมครับ ผมเห็นป๊อปอาย กินผักโขมครับ บีบกระป๋องแล้วผักโขมก็พุ่งเข้าปาก จากนั้นกล้ามเขาก็เป็นมัดๆเลยครับ แม่ผม ก็เอาผักมาให้ผมกินโดยใช้มุกว่ากินผักสิลูกจะได้แข็งแรงเหมือนป๊อปอายจะได้มีพลัง คำว่ามีพลังมัน impact ผมมากฮะผมก็เลยกินผักตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ต้องขอบคุณป๊อปอายมากๆนะครับ ผมว่าจะทำเกี่ยวกับหมู่บ้านชาวผักนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ประชากรผักเนี่ยเฝ้าฟูมฟักใส่ปุ๋ยตัวเองรดน้ำตัวเอง เลี้ยงดูประชากรในหมู่บ้านเพื่อจะไปเป็นอาหารให้กับมนุษย์นะฮะโดยที่แข่งขันกับอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เป็นผักที่ปลูกโดยใช้สารเคมีครับ เป็น musical ครับ ร้องเพลงประชันกันระหว่างหมู่บ้านผักปลอดสารพิษออร์แกนิกกับผักใช้สารเคมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเชื่อว่ามันมีเป็นล้านเหตุผลเลยฮะที่คนเราควรจะกินผักฮะแล้วก็มีวิธีที่จะเล่าออกมาให้มันสนุกน่าติดตาม ผมอยากดูเหตุผลดีๆ แล้วก็หนังดีๆจากทุกคนอยู่นะครับ สำหรับคนที่ชอบและไม่ชอบกินผักครับ
ยูนิฟมินิซีรีย์คอนเทสต์ตอนมันผักมาก